ไฟไหม้ ต้องโทรเรียกดับเพลิงก่อน
มาเล่นกันเถอะ
เดี๋ยววันนี้มาทำกับข้าวให้ณคุณกินดีกว่า ผัดผักแล้วกัน จะได้มีประโยชน์ด้วย เตาก่อน ไฟติดแล้ว เดี๋ยวตั้งกระทะก่อน วันนี้ก็มีผักเยอะด้วย เดี๋ยวทำผัดผักกัน โอ้ยหอมจังเลย เฮ้ยใครโทรมา ฮัลโหล เออ ก็ทำกับข้าวให้ลูกอยู่อ้าวเหรอ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเมาก่อน เออ ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะแก กลิ่นอะไรไม่ไหม้อ่ะ เฮ้ย แกแค่นี้ก่อนนะ ไฟไหม้ ต้องโทรเรียกดับเพลิงก่อน สวัสดีค่ะ พอดีไฟไหม้ที่บ้านค่ะ
ให้แม่กินหน่อยครับแม่
เรียกทางด่วนค่ะ
ณคุณมาช่วยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะรีบมานะคะ
เอาไปเลย ไปดูซิไฟไหม้ที่ไหนนะ
ตรงนี้ค่ะ คุณนักดับเพลิง อุ้ยร้อนมากเลยครับ ช่วยหน่อยครับ อยู่ไปตรงไฟด้วย
ดับตรงไฟเลยดับตรงไฟเลย
อยู่ตรงไฟด้วย
ดับไฟเลยเร็วคุณนักดับเพลิงครับช่วยด้วยครับ อ๋อดับไฟเร็วโอ้ โอ้ดับแล้วดับแล้วดับอันอื่นด้วยดับอันอื่นด้วย ดับไฟเลยครับดับไฟเลยครับ ดับไฟเลยครับ อ๋อ จะหมดแล้วจะหมดแล้วดับแล้วดับแล้ว
ไฟยังลุกตรงนี้อยู่เลยคุณนักดับเพลิง ใช่ค่ะ
อีกอันนึงอีกอันนึง
ช่วยดับหน่อยค่ะ
อีกอันนึงนะคุณครับอีกอันนึงครับอ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หน้าเตานี่หน้าเตานี่ยังติดอยู่เลยยังติดอยู่เลยเห็นไหม โอเคไฟดับหมดแล้วเก่งมาก
โอ้ ย คุณนักดับเพลิง ขอบคุณมากนะคะ ตอนแรกคิดว่าไฟจะไหม้บ้านแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณนักดับเพลิงที่มาช่วยบ้านแม่ แม่โล่งอกไปเลยอะที่มีลูกเป็นนักดับเพลิง
สบายมากครับ
ดับเพลิงเสร็จแล้วเก่งมากเลยนะครับนักดับเพลิงตัวน้อยคนนี้
เยี่ยมเลย
ยังสนุกกับการดับเพลิงอยู่นะครับ คุณนักดับเพลิงตัวจิ๋ว
นะคุณเขาก็จะได้รู้ว่าถ้าไฟไหม้เขาต้องเรียกใครแล้วเขาจะต้องไปตามใครมาช่วยนะคะ นี่นะคะน้องๆ ถ้าแม่ๆลืมเปิดเตาไว้นะน้องๆ อย่าลืมเตือนแม่ๆนะคะ ว่าให้ปิดเตาก่อน ไม่งั้นถ้าไฟไหม้อย่างนี้นะคะ งานมาเลยใช่ไหมครับลูก ต้องเรียกนักดับเพลิงมาอีกนะคะ สำหรับวันนี้แม่กับนักดับเพลิงตัวจิ๋วก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้นะคุณด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ดับไฟเลยช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้ คนกองฟาง